สินใจได้แล้ว เพราะได้ฟังแผนจากปู่แล้ว วิธีการที่จะเริ่มต้นตอนนี้ ปู่จะเริ่มต้นยังไง ปู่จะบอกให้ลูกเลือกเอาแค่พอเข้าใจเอาล่ะทุกคนทั้งคนใหม่คนเก่าในห้องนี้ เอาแค่พอเข้าใจนะไม่ต้องเข้าใจทั้งหมด เอาแค่พอเข้าใจลูกอยากจะทำละฟังปู่พูดแล้วอยากจะทำมากเลย แล้วหมอทั้งหมดเขาก็อยากจะทำเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะอาจารย์แม่ของเราก็เป็นอาจารย์หมอ เราก็เอาชื่อของอาจารย์แม่ไปขายดิอาจารย์แม่ก็อยู่ที่นี่สปอนเซอร์แบบง่ายๆให้เขามาฟังอาจารย์แม่จบแล้วไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะเลย แล้วหมอทั้งหมดก็จะเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วองค์กรของปู่หมอเต็มห้องเลย มีทั้งโคราช มีทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน ทั้งหมอทั้งพยาบาลเต็มเลยทั้งครูทั้งอะไรทั้งตำรวจทหารมีทั้งกองปองกองปราบอยู่ในนี้หมดเลย มีทั้งตำรวจ ดี เอส ไอ มีทั้งตำรวจของอ่าไซเบอร์อยู่ในนี้หมดเลยอยู่ในองค์กรของปู่ในภาคแปดภาคเก้าอยู่นี่หมดเลย เอาแล้วทำไมไฮวันช็อปถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่มาอยู่เต็มไปหมดเลย นั่นคือสิ่งที่เขาเริ่มต้นถูกวิธีต่างหาก วันนี้ปู่จะให้ลูกเลือกถ้าฟังแผนแล้วเอาอยากจะทำแล้วปู่ชอบอ่าพูดยาวเออเอาเลย ไม่ฟังแล้วหนูอยากจะทำแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งทำ ถ้าลูกยังไม่ได้ฟังข้อสุดท้ายของปู่อย่าเพิ่งตัดสินใจทำเด็ดขาด ถ้าทำไปลูกก็เข้าอีหลอบเดิมล้มเหลว ปู่มีวิธีการให้ลูกเดินในไฮเนี่ยอย่างอย่างมืออาชีพแล้วก็สำเร็จอย่างรวดเร็วด้วยแล้วก็มั่นคงด้วยอิสระภาพด้วยปลดเกษียณตัวเองได้ด้วย วิธีการที่หนึ่ง แพ็กเกจแรกนั่นคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทได้สามกระเป๋าหรือสาม user ลูกสามารถสร้างรายได้สำเร็จได้เหมือนกัน แต่มันก็เหมือนกับปั่นจักรยานไปเชียงใหม่จากเชียงใหม่ไปกรุงเทพจากกรุงเทพไปปัตตานี ถึงเหมือนกันแต่หืดขึ้นคอเลยถึงเหมือนกัน ถ้าจะได้ร้อยล้านพันล้านก็หืดขึ้นคอเลยเหมือนกัน นี่คือแบบที่หนึ่ง ลูกก็ทำได้เหมือนกัน สร้างสี่สายงานเหมือนกัน แล้วแบบที่สองล่ะ แบบที่สองนี่ขึ้นจรวดไอพ่นไปสหรัฐอเมริกาเลยแปดชั่วโมงถึงเลย หรือสิบสามชั่วโมงถ้าไม่จอดนะ ยิงยาวเลย แปดชั่วโมงถึงเลยแต่ถ้าจอดบ่อยๆประเทศนั้นประเทศนี้ก็อาจจะสิบสามชั่วโมงไปถึง แต่ที่นี่ในไฮลูกอาจจะใช้เวลาแค่สิบสามวันก็ปลดหนี้หนึ่งล้านได้แล้ว ลูกจะใช้เวลาแค่สิบสามวันเท่านั้น นั่นคือแพ็กเกจที่สอง ที่ปู่บอกเมื่อกี้เนี่ยสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบบาท นั่นก็คือ หนึ่งพันห้าสิบคะแนน แต่สินค้าทั้งหมดลูกก็สามารถรับไปได้ทั้งหมดเลยยี่สิบเอ็ดชุด อยากได้อะไรสเต็มเซลล์อยากจะเอาอะไรนมคอเลสตุ้มกัญชงสินค้าระดับพรีเมียมทั้งนั้นปู่การันตีคืนเงินให้หมด ถ้าลูกอยู่ในสายงานของปู่เอาที่ปู่ได้เลยถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลเอาที่ปู่เลย ปู่คืนให้ได้หมดเลยแต่ลูกต้องใช้สินค้าให้ถูกวิธีนะ หนึ่ง นมคอเลสตุ้มห้ามกินกลางวันเวลาขับรถมันง่วงมากเลย มันมีมันมีคุณแล้วมันก็มีโทษต้องกินในเวลาก่อนนอนเท่านั้น ส่วนในเรื่องของย้อนวัย ตื่นเช้ามายังไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟันกินก่อนเลยแก้วหนึ่งใส่น้ำเย็นเข้าไปคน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 ดื่มปั๊บเข้าไปเลย เอนซงเอนไซม์อยู่ในปากเข้าไปในท้องเลย โน่นแปดโมงเก้าโมงก็กินข้าว เอาแบบนั้นเลยแล้วลูกจะได้ผลไปในสามวันเจ็ดวันปู่กินมาแล้ว ปู่ทำแบบนั้นจริงๆตอนนี้หน้าอกตั้งเต้าเลยจะบอกให้หนังเหี่ยวๆของปู่เนี่ยตึงหมดเลย ถ้าลูกเลือกแพ็กเกจที่สองเปรียบเสมือนขึ้นเครื่องบินไปทั่วโลก แล้วลูกก็จะสำเร็จกับหายอย่างรวดเร็ว เอาแค่พอเข้าใจตอนนี้ ถ้าปู่จะให้ทั้งคนใหม่คนเก่าทั้งทั้งคนที่อยู่ในห้องนี้แหละ ร้อยกว่าคนเนี่ย ให้ลูกเลือกเอาแค่พอเข้าใจนะ ลูกทุกคนในห้องนี้จะเลือกแบบที่หนึ่งและแบบที่สองลูก เอากดไมค์ตอบปู่ดิ ทุกคนในห้องจะเลือกแบบไหนครับ
แบบที่สอง แบบที่สองค่ะ
ที่สองครับ
เยี่ยม กดหัวใจรัวๆกดเก้ารัวๆเลยครับ
แบบที่สองครับ
กดเก้ารัวๆให้คนที่เลือกแบบที่สองเลยครับ ท่านพิธีกรท่านดรกดหัวใจให้เลยครับ
แบบ
สุดยอดมากเลย แล้ว upline ก็จำไว้ด้วยนะว่าใครเป็นคนตอบเลือกแบบที่สองพรุ่งนี้ไปเคลียร์แผนหรือคืนนี้ เคลียร์แผนให้เขาแล้วสร้างให้เขาซะ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเอาไปฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยปีละ แปดร้อยกว่าบาท แล้วถ้าเอา สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจดลิขสิทธิ์เป็น partner กับท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินวัฒน์ทำอยู่แค่สามปีมีองค์กรไปทั่วโลก รายได้ยังไม่ได้เลยเดือนละประมาณเกือบ หกพัน ล้าน เกือบ หกพัน ล้าน จะบอกให้ ปู่ตั้งเป้าหมายไว้เดือนละ หนึ่งแสนล้าน ขอใช้เวลาทำอยู่ที่ประมาณสามปีเพราะแพลตฟอร์มของเรามันตอบโจทย์ได้ทำได้เป็น real time ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ปู่ได้สละชีวิตตัวเองแล้วตอนนี้ทุ่มให้กับไฮตายเป็นตายปู่ไม่ได้นอนมาทั้งหมดเลยสามเดือนห้าเดือนเข้าไปแล้ว แล้วปู่ก็อัดเข้าไปเต็มที่เลยสุดท้ายองค์กรแตกกระจายไปทั้งหมดเลยยี่สิบเจ็ดประเทศ บริษัทเพิ่งจะเปิดเป็นทางการได้หกประเทศและสิ้นปีนี้จะเปิดอีกทั้งหมดยี่สิบสี่ประเทศ แล้วลูกล่ะ พร้อมที่จะเดินไปกับปู่ไหม พร้อมที่จะเดินไปกับโค้ชในห้องนี้ไหม เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน ไม่จำเป็นต้องพูดเก่งแบบปู่นะ เอาแค่ลูกเข้าใจก็พอเอานะ จำหมายชื่อไปเลยนะว่าใครเลือก แล้ว แล้วเลือกแบบที่ที่สองไงนะลูกจัดการเลยไปช่วยเขา ประกบเลยลูกประกบกันเลยเอากันแบบ เอาแบบกันสุดชีวิตเลย เคียงบ่าเคียงไหล่เป็น buddy กันเลย แล้วถ้าใครเลือกแบบที่หนึ่ง ก็ช่วยเขาด้วย แต่ถ้าเขามีกำลังเมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนไปแบบที่สอง ลูกก็สามารถจะสำเร็จได้แต่แบบที่สองบอกได้เลยว่าลูกจะ perfect มากๆลูกจะมีรายได้มากกว่าคนอื่นที่เขาทำ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ปู่เลือกแบบที่สองทั้งองค์กร องค์กรของปู่มันถึงได้ไปเป็นพลุแตกนี่ไง แล้วลูกล่ะที่ยังไม่ได้สมัคร วันนี้ไปบอกสุพัฒน์ แล้วก็บอกแม่เลี้ยงนัน ส่งเอกสารหาปู่เดี๋ยวปู่จะวางผังกระดานให้ แล้วไม่เกินพรุ่งนี้เช้าลูกรับรายได้ไปเลยทั้งหมดเลยนะ ไม่ต่ำกว่าคนละหมื่นกว่าบาท เอากันคืนนี้เลย แล้วเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่ปู่จะส่งไมค์คืน ให้กับพิธีกรรูปหล่อท่านด็อกเตอร์ณรงค์กร ท่านเป็นคนที่มีไฟแรงที่สุดในโลก เจ็ดแสนล้านโวลต์พอๆกับท่านประธานไพเราะ พอๆกันเลยกับปู่พอๆกันกับอาจารย์นกลักโมบอดพอๆกันเลยกับอาจารย์แม่สริยาตอนนี้เรามีพญาอินทรี ที่บ้าคลั่งในการที่จะขยายงานไปทั่วโลก แล้วถ้าลูกอยู่กับคนแบบนี้ยังไงก็รวย ยังไงก็สำเร็จ แต่ก่อนที่จะสำเร็จฟังคำกรของปู่ก่อน แล้วปู่ก็พูดมาสามสิบห้าปีแล้วคำกรนี้เขาเรียกว่าคำคมเป็นคติเตือนใจตัวเอง แล้วก็เตือนตัวเองมาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะเตือนทุกวัน วันไหนปู่ท้อปู่ก็เตือนตัวเองวันไหนปู่ง่วงนอนปู่ก็เตือนตัวเอง ฝนตกก็เตือนตัวเอง นี่คือสิ่งที่ปู่เอาเป็นคติเตือนใจตัวเองมาตลอด ลูกจะเก็บเอาไปเป็นคติเตือนใจของลูกก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำ วันนี้ยังไม่ว่าง เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำงานต่างๆมีมากล้น เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำเป็นข้ออ้างของบางคน พาอับจนเพราะคำเดียวเดี๋ยวค่อยทำรักลูกทุกคนเท่าฟ้าครับคือรายการให้กับท่านดรณรงค์กร ที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสปู่ได้พูดขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณปู่อดัมมากนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ฟังแล้ว dreaming ถึง
ชอบมาก เลย
สุด
passive income
ค่ะ
ยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
เลยครับ
เยี่ยม มากเลยค่ะ
passive income ครับ passive income จากปู่อดัมครับ เกิดขึ้นได้จริงๆที่ Hype Workshop นี่แหละครับเป็นไงบ้างครับ ฟังแล้วเหนื่อยไหมครับ ผม ฟังแล้วเหนื่อยไหมครับทุกท่าน
ฟังแล้วสนุกค่ะ
อ่า
ตื่นเต้นค่ะ
อ่าถ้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 าเรามองมองไปได้ว่าฟังแล้วเหนื่อยมันจะมีอยู่คำหนึ่งอะช็อตเด็ดของปู่อดัมฮะ ก็คือเหนื่อยชั่วคราวสบายสบายชั่วโคตรครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ full version in action อ่าคำนี้ทุกท่านได้ใช้แน่นอนครับ ปู่อดัมขยายไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกครับ ทุกท่านฟังแล้วคิดว่าจะเลือกแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองดีครับ เนี่ย อ่าท่านใดเป็น
แบบที่สองค่ะ
อ่าครับท่านใดเป็นเป็นแฟนคลับอ่าเป็นอ่าทีมงานของปู่อดำอ่าเชิญ อ่า หลังบ้านได้เลยครับหลังหลังจากเนี้ยหลังหลังจากอ่า จบการสัมมนาในค่ำคืนนี้ครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
มีอีกมีอีกท่านหนึ่งครับท่านที่ที่สุดยอดมากเลยที่สามารถสปอนเซอร์ปู่อดำเข้ามาสู่ธุรกิจไฮผู้ชมของเราได้ครับนี่ขนาดปู่อดำนะครับแล้วท่านที่จะสปอนเซอร์นี่จะขนาดไหนนะเดี๋ยวท่านจะได้มาพบปะกับอีกท่านหนึ่งฮะที่จะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆในเรื่องของการปิดการสปอนเซอร์ ท่านจะพูดให้ฟังว่าท่านปิด ท่านสามารถเปิดใจแล้วก็ปิดการสปอนเซอร์ปู่อดำได้ได้ยังไงฮะ ครับครับลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านพบกับท่าน อาจารย์นรินทร์สุทธิสารครับกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณท่านโค้ชดรณรงค์กรดำรงคดีนะครับ ดื่มนมจะโตไวมาอยู่ที่ไฮจะเจริญงอกงาม นะครับอันนี้เป็นคำกรอนที่คติสอนใจและก็อยากจะบอกกล่าวไปให้ทุกๆท่านนะครับ เรียนท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์อาจารย์สริยาโภคินศิลกุลอาจารย์นงรักโมปลอด ผู้นำต้นแบบทุกท่าน ผมนรินทร์สุทธิสารและก็ขอสวัสดีสมาชิกใต้ร่มเงาเดียวกัน กับไฮเวิร์คช็อป ที่เมตตา นะครับขอบคุณอาจารย์อ่าขอบคุณท่านแม่กรณิสาเขตยดาด้วยนะครับเป็นปูชนียบุคคลของเราอีกคนหนึ่งที่อยู่ที่ไฮ นะครับขอบคุณสายงานทุกๆท่าน ท่านปู่อดำที่เมตตาตลอดทั้งสมาชิกทั้งหมดยันรหัสสุดท้าย เราเท่านั้นที่จะมาช่วยให้ ไฮเวิร์คช็อปของเราเจริญเติบโตก้าวไปสู่อันดับโลกของเราในไม่ช้า นะครับการชวนคนมาทำธุรกิจโดยที่ไม่เสียเพื่อนไม่ถูกปฏิเสธเนี่ย เราก็ต้องทำความเข้าใจซะก่อนว่า ก่อนที่เราจะไปสปอนเซอร์คุณหมอหรือพยาบาลนะครับ เราทราบจากท่านอาจารย์นงรัตน์โมปลอดแล้วว่า อาชีพเหล่านี้เครียด และจริงๆก็ยิ่งกว่าเครียด เพราะผมเจอแม้กระทั่ง ที่โรงพยาบาลที่ผมอยู่ใกล้ เอ๊ะทำไมรถคันนี้เขาบีบแตรไล่รถน้ำแข็งที่จอดอยู่ซึ่งเขาก็จอดอยู่ตามปกติ พอถามไปถามมาอ๋อ คุณหมอทำคลอดบีบแตรอยู่ประมาณหนึ่งนาทีอ่ะ ผมถึงเข้าใจเลยว่าที่ท่านอาจารย์นงรัตน์พูด เขามีความเครียดอันนั้นเป็นเรื่องของธรรมดา นะครับอันนั้นผมเข้าใจได้เลย พยาบาลก็เช่นกัน นะครับ เครียดไหม อาจจะบอกไม่เครียดแต่จริงๆเนื้อหนังมังสาแนวความคิดหรือไม่ก็มันสมองนะฮะ เขาจะเครียด มีใครที่มี แฟนเป็นพยาบาลไหมครับ คนไหนถ้ามีและคนนั้นพ่อบ้านไม่เคยทอดไข่ ก็จะทอดเป็นครับ ทอดไข่ก็จะทอดเป็นทำกับข้าวไม่เคยทำก็จะทำเป็นนั่นแหละคือความเป็นอิสระ ของอาชีพของพยาบาลเขาจะไม่ค่อยมีเวลา อันนั้นไม่ใช่ปัญหาของพวกเราที่จะเข้ามาอยู่ในไฮเวิร์คช็อป การที่จะไปสปอนเซอร์หมอนั้นน่ะ เรา หรือใครทุกท่านที่เข้ามาฟังแผนการตลาดแล้วเนี่ย หนึ่งถ้าเขาทำธุรกิจเป็นเนี่ยเขาจะ get idea ทันทีเลย ว่าเขาจะเดินอย่างไร มั่นใจในบริษัทแล้วสินค้าแม้กระทั่งแผนการตลาดจบที่เดียวที่ไฮ สิ่งที่ เราจะไปสปอนเซอร์นั้นเราต้องไม่แฝงไปด้วยการขายนะฮะ พยาบาลเราให้พยาบาลนะครับที่เป็นคนใกล้ชิด สนิทกับหมอนี่เป็นคนสะกิดหมอนะฮะปิดการขายแบบไม่อยากได้หมอ นะครับเรานำไปว่าเราจะใช้แผนการตลาด หรือจะใช้สินค้าอยู่ที่การเวลาของแต่ละท่านที่จะไปสปอนเซอร์ โดยทั่วไปนะฮะ พยาบาลเนี่ยเขาจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องธุรกิจหรืออาจจะรู้บ้างถ้าเป็นโอกาสของเรานะ เราหาให้เจอ เราหาพยาบาลคนนั้นให้เจอว่าหนึ่งเราแน่ใจอยู่แล้วว่าหนึ่งเขาไม่มีเวลาสองการเงินเขามีปัญหาแน่นอนเพราะ ทุกคนก่อนเกษียณเนี่ย เงินจะไม่ค่อยพอใช้เพราะระบบเขาสร้างคนมาให้เป็นหนี้เพราะฉะนั้น เราจะทำอย่างไรไปช่วยพยาบาลเพื่อสร้างอาชีพให้เขา และก็มีใต้สายงานเป็นหมอ นะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับอันนี้เราต้องไปปิดสปอนเซอร์ต้องวางแผนอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่จู่ๆเราไปสปอนเซอร์พยาบาลเลยหรือไม่ก็สปอนเซอร์คุณหมอเลยไม่ได้เดี๋ยวตกมาตายนะ เราต้องรู้ข้อมูลทั้งหมด นะ ท่านจะไปสปอนเซอร์เองหรือจะให้ upline ไปสปอนเซอร์ให้วางแผนให้ดี แต่ถ้าเป็นผมที่ทำงานนะครับร่วมกับปู่อดัมเนี่ย ในตอนต้นนั้น จะใช้ upline เข้าไปช่วยในการปิดการขาย หรือ คนที่มีประสบการณ์ในเรื่องสินค้าที่เคยใช้แล้วมาแชร์ประสบการณ์ คนไหนพูดแผนได้เอาคนพูดแผนมาพูดในห้องนั้นน่ะ ในห้องที่เรามุ่งหวังเนี่ย เพราะฉะนั้น ในห้องที่เราจะไปสปอนเซอร์พยาบาลนี้ก็เช่นกัน แต่นะครับ แต่นะครับถ้าเราโชคดีเจอพยาบาลที่เขารับทราบ เรื่องนะฮะสิ่งที่เขาต้องการคือธุรกิจจริงๆก่อนเกษียณ สร้างรายได้ขึ้นมาถ้าเขา get idea ในการฟังแผนวันนี้ จะไม่ยากนะครับมันก็ง่ายอย่าลืมนะหมอเนี่ยท่านมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรจิตเมตตาอยู่แล้วนะฮะผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าไปปรึกษาก็ได้อ่ะเราต้องเขาเรียกว่า อ่า สร้างเรื่องสร้างเรื่องขึ้นมานะฮะอ่าเขาเรียกว่า ตีหน้าเศร้าเล่าความจริงแล้วกันอย่าบอกว่าตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะ ก็เอาแบบตื่นเต้นหรือไม่ตื่นเต้นก็ได้นะฮะเพราะคนที่ใกล้ชิดกับหมอคือพยาบาลเขาเห็นกันอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ เราต้องคุยกันตรงๆกับคุณหมอนะครับว่าคุณหมอครับคุณหมอขา พอดีหนูอยากจะทำธุรกิจอย่างเนี้ย เรื่องอาหารเสริมซึ่งมันเป็นเทรนด์ในปัจจุบันอย่างเนี้ยอยากจะปรึกษาคุณหมอว่าจะดีไหมหมอก็ต้องตอบว่าอะไรฮะดี ใช่ไหมดีดีแน่นอนนะดียังไงอย่าเพิ่งไปถามคุณหมอนะครับ คือหนูก็อยากจะหาความอ่าเขาเรียกอะไรรายได้เข้ามาเพื่อว่าลูกหลานเหลนโหลนเอาไม่ต้องถึงโหลนหรอกเอาแค่ลูก นะครับซึ่งต้องมีรายจ่าย อยู่รายวันเป็นรายเดือนรายปี แล้วแต่ เพราะเขาต้องใช้ต้องกินต้องเรียนต้องอะไรที่ยังไม่จบแต่หนูก็ใช้ เงินเดือนก็หมดละมีทุกอย่างกู้ทั้งหมดแต่อยากจะทำธุรกิจนี้ คุณหมอว่าดีไหม สินค้าเป็นยังไงสินค้าดีอย่างนี้แต่ นะสินค้านี่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณหมอจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับก็เลยมาปรึกษาว่าถ้ามีสินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ย ขอปรึกษาคุณหมอ คุณหมอช่วยชี้แนะหน่อยนะอ่าได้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 ปั๊บจับมือมาเลยจับแบบไหนแบบไหน อ่าเรามีสินค้าอะไรทีนี้เรามีคอลอสตุมใช่ไหมอ่าตัวนี้แหละจะเป็นจุดขายสำหรับผมนะ แต่คนอื่นจะเป็นสินค้าตัวไหนก็แล้วแต่จะมาผสมผสานคุณหมอคะ นมตัวนี้มันดีอย่างนี้อย่างนี้ ยังไม่เชื่อเท่าไหร่แต่หนูจะลองซื้อมากินเดี๋ยวคุณหมอซื้อทานด้วยกันพร้อมกันถ่ายรูปกันไว้คู่กันเลยเอาหลังมือนี่แหละ ถ่ายไว้ถ้ามันดีจริงหรือไม่อย่างไรคุณหมอช่วยบอกด้วยนะอ่ะหมอก็ต้องบอก ยินดีที่จะสนับสนุนผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำเจ็ดโมงเนี่ยต้องมาก่อนเจ็ดโมงและหน้าห้องเพราะว่าต้องมาทำบัตร นะ บัตรนะบัตรคนป่วยคนไข้เนี่ยต้องทำประวัติรอคุณหมอหรือไม่ก็ตรวจเลือดรอเห็นไหม ทีนี้ตรงนี้แหละ นะครับเราขอคำปรึกษาแล้วก็ขออนาคตขออาอาชีพที่จะทำหลังเกษียณเพราะว่าเราไม่ใช่หมอที่จะมีเงินมีทองมากมายเราเป็นพยาบาลซึ่งเวลาก็จะไม่ค่อยมีอยู่แล้วคุณหมอก็รู้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะ ถ่ายรูปไว้ทุกวัน พอถึงวันที่สิบห้าเราเอารูปวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้าเนี่ยที่มันต่างกันเนี่ยไปให้คุณหมอดูหาจังหวะนะหาจังหวะที่ท่านว่าง อ้าวคุณหมอ มือคุณหมอเป็นไงบ้าง อ่าคุณหมอต้องแบมาชนกันเลยอ้าวแสดงว่าดีอ้าวดีใจด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละนอกจากจะปิดการขายแบบง่ายๆเพราะคุณหมอนี่เคยบอกแล้วว่าอ้ายินดีจะให้คำแนะนำ นะฮะแต่ เราต้องไม่ไปอยากจะได้หมอเป็น ผู้รับสปอนเซอร์ใช่ไหมให้เขาทำธุรกิจแบบไม่คิดอยากจะได้หมอแล้วเราจะได้ธุรกิจขึ้นมา ทีนี้ อย่าลืมนะฮะพยาบาลที่เราจะไปช่วย เขาให้พ้นให้มีอิสระทางการเงินและเวลาเนี่ย นะ เราก็ต้องคุยกับเขาในเรื่องแผนธุรกิจอย่างที่ปู่อดัมท่านพูดถ้ามาฟัง Get Idea เลยนะครับพยายามเชิญเข้าห้องหรือ upline ที่ดีนะครับ ไปแนะนำสอนเป็นตัวต่อตัวถ้าเขาเข้าใจและก็ ให้สบายใจเลยว่าเราที่ไปสปอนเซอร์นั้นแม้หลายคนจะขายของไม่เป็น แต่เรามีระบบหลังบ้านนะครับมี sales page นะครับที่มีการเขาเรียกว่า ปิดการขายอัตโนมัติบนโลกออนไลน์ตอนนี้เขามีกันแล้ว นะ sales page เอ้ยแล้วก็เราจะมา jump หรือ plug in เข้ากับระบบของ Hype Workshop เอาลิงก์เราเข้ามาส่งไปเขาแค่สมัครรีวิวสินค้าเราไม่ต้องทำบริษัทมาเราจ้ำเข้าไปแล้วก็โยนไปสิในสื่อต่างๆนะครับ sales page มั่งอ่า TikTok มั่งเราส่งไปเลยทีนี้การปิดการขายเนี่ย มันมีการปิดการขายอัตโนมัติเห็นไหมเราก็ต้องบอกพยาบาลนะครับว่ามันมีระบบแบบนี้เกิดขึ้นปิดการขายอัตโนมัติแม้กระทั่ง เราจะติดตามด้วยระบบอีเมลแบบอัตโนมัติเราก็ทำได้ ง่ายๆ นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าลูกค้าของเราที่จะเข้ามานั้น จะเป็นลูกค้าที่มุ่งหวังที่มี คุณภาพ นะคือเขาต้องการที่จะทำธุรกิจจริงๆเห็นไหม อันนี้คือเขาเรียกว่าระบบหลังบ้านซึ่งพยาบาลของเรา ก็คงจะ happy เพราะหนึ่งไม่รบกวนเวลาทำงานนะฮะเรามีบทเรียนการให้ความรู้ผ่านระบบอีเมลไปเลยนะครับเราสร้างขึ้นมาซึ่งมันไม่ยากอันนี้เป็นหน้าที่ของ upline และก็ที่จะไปจำกันกับระบบ Private ของ Hype Workshop ของเรา นะพอเราทำแบบนี้แล้วเรามั่นใจพยาบาลที่ทำเขาก็จะมีความสุขเพราะเราไม่ได้ทิ้งเขานะถ้าเขาบอกว่ารู้งี้ทำมาตั้งนานแล้วอยากจะให้เขา พูดอย่างนี้ด้วยซ้ำไป และทีนี้อย่าลืมว่า ธุรกิจตัวนี้เป็นธุรกิจเดียวที่ไม่หมกเม็ด เพราะอะไรรู้ไหมสินค้าหนึ่งตัว นมหนึ่งกล่องนะนมหนึ่งกล่อง ราคาพันเจ็ดคือพันเจ็ด ไม่เหมือนบางที่สินค้าบางตัวไม่ถึงร้อยแต่พอสั่งไปขอโทษต้องขั้นต่ำสามพันห้าสี่พันห้าห้าพัน แบบนี้ก็หลอกให้เราสมัครมา แต่ของไฮไม่ใช่ เปิดทุกเม็ด เพราะฉะนั้นตรงนี้ ที่จะฝากทางโค้ชอา โค้ชไพเราะนะครับปิดสปอนเซอร์ ในแนวไหนก็ได้ตามที่ท่านสมัครอ่าท่านตามที่ท่านสมัคร นะครับอยู่ที่จังหวะและความเหมาะสมแต่ฝากไว้ทุกคนที่เป็นผู้นำว่า ระบบหลังบ้านท่านอย่าทิ้ง เพราะว่าเป็นระบบสากลที่จะต้องมี sales page ขึ้นมา ไปศึกษาเรียนรู้นิดๆ ไม่ต้องมาก แต่ขอให้เข้าใจในระบบงาน เพื่อรองรับการขยายงานของ Hype Workshop จะดีไหมถ้าท่านต้องการที่นะฮะอยากจะให้คนทั้งโลก มาสมัคร โดยที่ท่านไม่ต้องไปวิ่งตามหา นั่นเขาเรียกว่าระบบหลังบ้าน ขอคืนใหม่ แล้วก็ขอขอบคุณท่านปู่อดัม ที่เมตตาที่ขยายงานได้มาก แล้วก็ให้เป็นตัวอย่างที่ดีกับสมาชิกทุกท่าน นะครับ เราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ดีกว่ายืนดูคนอื่นเขาประสบผลสำเร็จขอคืนใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับสุภาพบุรุษผู้สปอนเซอร์ปู่อดัมครับ ท่านโค้ชนรินทร์สุทธิสารครับ ครับเป็นไงบ้างครับทุกท่าน ฟังแล้วได้ไอเดียครับสุดยอดเลยครับ ท่านนรินทร์สุทธิสารนี่ได้ถ่ายทอด ได้ได้ถึง แก่นแก่นของธุรกิจเลยแก่นของปัญหาเลยนะ ระบบอื่นเนี่ยท่านบอกว่าระบบอื่นเนี่ยสร้างหนี้นะแต่ระบบไอสร้างมาเพื่อปลดหนี้ครับ แล้วก็ความเครียดเนี่ย นำมาสู่ชีวิตที่ฉุกเฉินตลอดเวลาฮะ โค้ชทุกท่านได้กล่าวมาก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันเมื่อสักครู่นะจบจบท้ายด้วยท่านนรินทร์สุทธิสารเนี่ยท่านก็ได้ สรุปไว้ ถึงแก่นเลยนะ ครับทุกท่านครับ วันพรุ่งนี้เป็นเป็นวันพ่อเป็นวันพ่อแห่งชาติครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านดูแลคุณพ่อดูแลคนที่เรารักกันนะครับ ทุกท่านครับมีคำกล่าวอยู่คำหนึ่งนะครับว่า พึงให้เวลาแก่เวลาฮะ แล้วชีวิตที่สมปรารถนาจะตามมาครับครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับขออนุญาตส่งทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ